Well Catcher White Kidney Bean สารสกัดถั่วขาวจะมีสารสุดจึ้งตัวหนึ่งค่ะ เป็นสารที่ใฝ่ฝันสำหรับท่านที่รักในการทานแป้ง สารที่ว่านั่นก็คือสารฟาซิโอลามีน เป็นสารที่พบในถั่วขาว เขาจะไปจับกับพันธะของแป้งทำให้เอนไซม์อะไมเลสที่ทำหน้าที่ย่อยแป้ง ย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลไม่ได้ ทีนี้อาหารจำพวกแป้งที่เราทานเข้าไป จะไม่ถูกย่อยเป็นน้ำตาล ร่างกายขับทิ้งไม่ดูดซึม คงเดาผลลัพธ์ออกใช่ไหมคะ ว่ามันจะเลิศแค่ไหน ซึ่งสารสกัดถั่วขาวกล่องนี้มี สิบห้า ซอง ทานผสมน้ำวันละหนึ่งซอง ไม่ต้องละลดแป้งก็สามารถมีทรวดทรงที่ slender ได้ White Kidney Bean จาก Well Catcher หอมเกตยืนหนึ่ง premium hair care และนี่คือหอมเกต Natural Color Shine แชมพูดูแลผมทำสีด้วยสารสกัดออร์แกนิกจากธรรมชาติ ได้รับมาตรฐานจากยุโรปและอเมริกา รวบรวมที่สุดเทคโนโลยีและนวัตกรรมไว้ในขวดนี้ ไม่ว่าจะเป็น ทรี ดี Matrix Rhodiola Complex และสุดยอดเทคโนโลยีลิขสิทธิ์เฉพาะ Heliogenol Matrix Plus Keratic ช่วยบำรุงซ่อมแซมปกป้อง เส้นผมเราแบบไม่ต้องหมัก ผมนุ่มสวยเงางามตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ปลอดภัยไร้สารเคมี รักผม รักสุขภาพต้องใช้หอมเกตเท่านั้นค่ะ เมื่อก่อนนอนไปทั้งคืน แต่ตื่นมายังเหนื่อย เพลียไม่สดใส ถือว่าเสียเวลาเปล่าๆค่ะ ส่งผลเสียต่อสุขภาพทั้งระบบเลย เดี๋ยวนี้การทานแมกนีเซียมไกลซิเนตกระปุกนี้ เพราะเป็นแมกนีเซียมที่ร่างกายดูดซึมไว หลับลึกตื่นมาสดใสสดชื่นค่ะ แมกนีเซียมดีมากๆเลยค่ะ ได้ทั้งสุขภาพ ได้ทั้งบุญแบบล้นๆ กินเจไม่จำเจ ถ้ามี Good Nature Soy Milk อร่อยดื่มง่ายได้คุณค่าเต็มๆ นม plant-based เจทั้งสามสูตรเลยค่ะ สูตรนี้นมแปะก๊วย Smart Golden Memory มีถั่วเหลืองฟักทอง กาบ้าน้ำผึ้งพร้อมแปะก๊วยและเก๋ากี้แบบเต็มเมล็ด อร่อยเต็มคำบำรุงสมอง สีเขียวเป็น Fiber Green Balance ปรับสมดุลลำไส้ด้วยผักโขม soy milk fiber powder และ superfood อย่างเมล็ดเจีย สุดท้ายโปรตีนจุกๆ ด้วยอัลมอนด์ soy milk นอกจากจะมี soy milk และอัลมอนด์ยังเพิ่มความอร่อยด้วยว่านหางจระเข้สูตรนี้เลือกเป็น low หรือ no sugar ก็ได้ค่ะ เป็นเจที่สุขกว่าทุกปี เพราะนม plant-based อร่อยทุกสีดีโดดใจทุกสูตร Good Nature สนใจทักเลยค่ะที่บ้านเขียวออนไลน์ Good Nature